โอ้ซี่แบบนี้นี่เอง เด็กน้อยคนเก่งถอนฟันเองได้เดี๋ยวโตขึ้นเป็นหมอฟันเนี่ยเลย โอเคไหมคะ
อืม
เอ
เออกัด๊ใจเหรอทำได้ยากนะอ๋อ
จ้าโตขึ้นเป็นหมอฟันได้เลยโอเคไหมคะ เก่งมากใช่ไหมหลังจากฟันหลุดแล้วครับก็เลย
อืม
ต้องเอา
ห้องหนูอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้กัดเอาไว้นะครับ
ห้องหนูอยู่ไหน
เมื่อกี้อยู่แถวนี้หรอกเดี๋ยวแป๊บนึง ฟันของเด็กน้อยเนี่ยอ้าปากที่ครับซี่ไหนครับ เอ้ยดึงเลยอ่ะ one two three อ่ะ
กู
ไหน ดึงสิ เอามือจับแล้วดึงอย่างนั้นไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าดึงหรอกดึงคือจับอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงปึ๊ดเลย เดี๋ยว ลองดูสู้ๆไหน
อ่ะดึงไม่ออกมันลื่น
ดึง มาพ่อดึงให้มา
ไม่เอา
อ่าจับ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  งั้นจะรอแม่ก็ได้อ่ะ โอเค bye bye
ลองดึงมันหน่อย
ฮะ
ลองดึงมันหน่อย
ให้พ่อดึงให้
แม่เดี๋ยวลองดึงเอง
อ่าดึงเลยอ่ะ one two three เนี่ยหลุดแล้วนะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วมันห้อยแล้ว หลุดแล้วจริงๆหลุดแล้วนะดึงแรงๆอ่ะ ดึงแรงๆเนี่ยหลุดแล้วไหนไหนเอาฟันมาเอ๊ ไหนดูดิไหนไหนยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย ฟันหลุดแล
เลิกไก่แล้ว
้ว
เลิกไก่แล้ว
เออไม่เป็นไรหรอกนะ